สวัสดีค่ะ ตัวชี้วัดที่ 13 ร้อยละของสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญา และตัวชี้วัดที่ 14 ร้อยละของนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองเพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคลนะคะ ซึ่งแบ่งคำอธิบายระดับคุณภาพเป็น 5 ระดับดังนี้นะคะ ระดับที่ 5 1 จำนวนสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาร้อยละ 50 ขึ้นไป และมีสถานศึกษาที่มีการคัดกรองนักเรียนเพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้ง 8 ด้านร้อยละ 50 ขึ้นไป ส่วนระดับคุณภาพที่ 4 3 2 1 จะไล่ระดับลงมานะคะ ต่อไปเป็นผลการดำเนินงาน 1.1 เชิงปริมาณ สถานศึกษาในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดจำนวนกี่แห่งนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลจากระบบ DMC ณ วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 และได้มีการจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาจำนวนกี่แห่ง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ พร้อมทั้งมีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในสังกัดทั้งหมดจำนวนกี่คน ซึ่งเป็นข้อมูลจากระบบ DMC ณ วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 และได้มีการคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาจำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าใดเท่าไหร่นะคะ โดยมีผลการคัดกรองจำแนกเป็นรายด้านทั้ง 8 ด้านจำนวนกี่คน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเป็นตารางที่ 14 นะคะ ซึ่งตารางที่ 14 ของปีงบประมาณนี้นะคะ จะเหมือนตารางที่ 16 ของปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะคะ ซึ่งในปีงบประมาณนี้ค่ะ ทางสำนักติดตามและประมวลผลการศึกษาได้ประสานงานไปยังสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะคะ เพื่อที่จะนำเข้าข้อมูล DMC เข้าไปในตาราง เพื่อที่ทางสำนักงานเขตนะคะจะได้เปรียบเทียบว่าจำนวนข้อมูลจำนวนนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองอะค่ะมีจำนวนมากกว่าในระบบ DMC หรือไม่ และอีกทั้งได้ขอให้สำนักวิชาการนะคะได้จัดทำตารางข้อมูลเป็นเรียลไทม์มากขึ้น เพื่อที่ทางสำนักงานเขตนะคะจะได้ดึงข้อมูลไปใช้ได้ทันท่วงเวลาในการรายงาน แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นทันเวลาในการตอบในระบบนะคะ ดังนั้นในปีนี้จึงจะขอรบกวนทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ช่วยทบทวนดูว่าสถานศึกษาไหนที่มีการกรอกข้อมูลเด็กในการคัดกรองเยอะ จึงจะขอให้รบกวนประสานกับสถานศึกษาให้ลบจำนวนเด็กให้เท่ากับในระบบ DMC นะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถ้าท่านได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดกรองเด็กยังไง ส่งเสริมสนับสนุนยังไง ท่านสามารถเขียนได้ในข้อนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานแบ่งเป็น 3 ข้อย่อยนะคะ ข้อย่อยที่ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการคัดกรองนักเรียน เพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล โดยใช้การคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จากสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาดังนี้ ท่านก็สามารถกรอกในข้อนี้ได้นะคะ ข้อ 2.2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาพหุปัญญา ท่านก็สามารถกรอกรายละเอียดในข้อนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อ 3 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการหรือโครงงานที่เสริมทักษะและความสามารถ เพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล ซึ่งจะแบ่งเป็น 8 ด้านท่าน ถ้าด้านไหนที่ท่านได้ดำเนินการก็ ท่านสามารถกรอกได้ตามความเป็นจริงที่ท่านดำเนินการนะคะ ต่อไปเป็นปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ส่วน หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบ ข้อที่ 1 กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการหรือโครงงานที่สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาทั้ง 8 ด้าน อย่างน้อยด้านละ 1 กิจกรรมหรือ 1 โครงการนะคะ 2. จำนวนสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมด หรือจำนวนและรายชื่อของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในสังกัดทั้งหมด ที่ไม่ตรงกับในระบบ DMC ถ้ามีนะคะ เกิดว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไหน ที่มีจำนวนสถานศึกษามากกว่าหรือน้อยกว่าในระบบ DMC นะคะ อยากจะขอรบกวนให้ท่านเขียนใน A4 หนึ่งหน้ากระดาษนะคะว่ามีสถานศึกษาเพิ่มจาก DMC กี่โรง รายชื่อโรงเรียนอะไรบ้าง ได้แก่โรงเรียน 1 2 3 4 หรือว่าในระดับนักเรียนในระดับชั้นป.3 ป.4 หรือม.6 มีจำนวนเด็กที่แตกต่างจากในระบบ DMC เนี่ยกี่คน แล้วในโรงเรียนมีกี่โรงเรียน โรงเรียนกจำนวนกี่คน รายชื่อของนักเรียน 1 2 3 4 มีใครบ้างนะคะ รบกวนช่วยใส่กระดาษ A4 แนบมาในระบบให้ทีนะคะ ต่อไปเป็นตารางที่ 14 ตารางที่ 14 ท่านสามารถปริ้นจากในระบบของสำนักวิชาการ เพราะว่า ได้ทางสำนักติดตามอะค่ะได้ขอให้สำนักวิชาการช่วยสามารถปีนี้จะปริ้นเอกสารออกมาได้ ท่านก็ปริ้นเอกสารแล้วก็แนบ แนบตอบมาในระบบ EMES ของเราได้นะคะ ส่วนปัญหาที่พบในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 นะคะ คือ 1 สถานศึกษาได้มีการคัดกรองเด็กในระดับของอนุบาลป.1 ป.2 มาด้วยอะค่ะ แล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้มีการคัดกรองข้อมูลดังนั้น จึงส่งผลทำให้เด็กที่มีการคัดกรองอะค่ะ เยอะกว่าในระบบ DMC แล้วก็ มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบางแห่ง ไม่ตอบวิธีการดำเนินงานหรือข้อมูลเชิงคุณภาพมาค่ะ ดังนั้นจึงทำให้ข้อมูลไม่สอดคล้องกับเชิงปริมาณที่ท่านตอบมา ซึ่งปีนี้ค่ะ ข้อมูลที่ส่งกันมาค่ะ มีปริมาณที่สูง แต่ไม่ตอบเชิงคุณภาพมา เพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลทำให้ท่านอาจจะโดนหักคะแนนได้นะคะค่ะ ดังนั้นในส่วนของตัวชี้วัดที่ 13 และ 14 ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ